สวัสดีค่ะทุกคนชาวโลก ก็วันนี้นะคะเราก็มาที่โรงแรม nikko Hotel แต่เนื่องจากว่าไม่ทันที่จะถ่ายรูปวิดีโอหรือรีวิวก่อนที่จะเช็คอิน สภาพห้องก็เลยเละเทะ <laughs> ไม่เอื้อมที่ไม่ไม่เกิดไม่ไม่อาจเอื้อมที่จะรีวิว <laughs> ดังนั้นด้วยโรงแรมที่เขาสวยๆเลยสภาพก็เลยมีอยู่แค่นี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเขาก็จะสวยงามอร่ามหรูชมพูฟ้ามากเลยนะคะ ทุกคนก็จะเริ่มมาตั้งแต่ ตรงนี้นะคะ ฝักบัวของเขานั้นก็จะมีฝักบัวข้างบนด้วยนะคะ ที่จะลอยมาจากวิมานเมขลา ดาวดึงส์ชั้นเก้านะคะ สามารถปรับลงมาให้ไหลลงมาปานที่ว่าเรากำลังอาบน้ำอยู่ท่ามกลางสายฝนของแม่น้ำอเมซอนกันเลยทีเดียว แล้วพอเสร็จอันนี้ก็คืออ่างน้ำค่ะ อ่างน้ำที่โฆษณาลักซ์นี่เองนะคะ คุณค่าที่ดิฉันคู่ควร ก็จะเห็นกันได้นะคะว่าสวยงามทุกคนแล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ จริงๆเขาห้องเขาสวยกว่านี้ค่ะ แต่คือกลัวโดนฟ้องก็เลยไม่อยากถ่ายในมุมที่ไม่สวย <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นอ่างน้ำเอาอ่างล้างหน้าของจากสระอโนดาตค่ะ หินอ่อนสวยงามมากไม่อ่อนนะ แข็งอยู่นะหินนะเนาะ <laughs> ค่ะอันนี้ก็รู้สึกแต่งหน้าจัดไปนิดนึงเนาะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่งแข่งกับลำยองค่ะลำไยนี่ชื่อลำไยนะคะ ก็แล้วก็จะสวยงาม จริงๆก็จะมีครีมอะไรอย่างนี้แต่เนื่องจากว่าดิฉันจะเช็คเอาท์แล้วดิฉันเพิ่งจะนึกระลึกชาติได้ว่าจะต้องมารีวิวให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าไว้ทีหน้าครั้งหน้า จะขอแก้ตัวและแก้ผ้าเอ้ยไม่ใช่ ก็จะขอแก้ตัวใหม่แล้วก็จะมีการซูมนะคะนี่ก็จะเป็นกระจกที่สามารถซูมสามารถผ่าตัดได้เลยซูมเหมือนเท่าคุณภาพเท่ากับการห้องผ่าตัดสามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นเราก็จะไปที่ อืมแทนแทน คืนนี้จะเป็นประตูที่แยกมานะคะ จะเป็นห้องน้ำที่มี ส้วม เป็น สามารถกดได้ คือมีน้ำจะออกมาจากตรงส้วมนี้ มาสามารถจะล้างแบบนวดก้น ตรงนี้ดีตรงที่ว่ามีระบบเป่าด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะพ่อแม่พี่น้องคือแบบมีการน้ำมาทางข้างหน้าทางข้างหลัง แล้วก็มีน้ำมีลมด้วยค่ะระบบลมที่เป่า อันก้นอันสวยงามของเรานั้นให้เย็นสบายแบบมองระยะกันเลยทีเดียวนะคะค่ะก็ขอการจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้จริงๆห้องก็มีอยู่แต่ กูโดนฟ้องมันไม่สวยแล้วมันเละเทะมากเลยเดี๋ยวไปข้างหน้านะคะท่านผู้ชมบ๊ายบายค่ะ